สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปนี้ลุงสมคิดสิมาบอกให้ฟังนะครับสิบอกให้พี่น้องฟังเรื่องความสงสัยของพี่น้องนะครับว่า ลุงสมคิดนี่ เฮ็ดสวนสองคนกับป้านะครับพื้นที่ทั้งหมดนะครับที่สวนลุงมีอยู่ตอนนี้คือ4ไร่นะครับ คือบ่ได้จ้างแรงงานเลยนะครับบางท่านก็จะสงสัยว่าเอ๊ะมันเป็นเรื่องจริงบ่ ทำยังไงถึงทำไหวเดี๋ยวลุงสิมาเฉลยให้ฟังว่าเป็นหยังคือเฮ็ดไหวนะครับ เริ่มต้นจากการ ที่ลุงเคยบอกให้ฟังนะว่าเมื่อก่อนสมัยก่อนเนี่ยลุงเคยเป็นผู้รับเหมานะครับเจอสถานการณ์โควิดนะครับเป็นผู้รับเหมามา10กว่าปีแล้ว ลุงก็เลยมีความคิดว่า คงจะไปไม่รอดนะครับเพราะว่าสถานการณ์โควิดตอนนั้นมันหนักมากนะครับ ทีนี้ก็เลยมาเห็นพื้นที่หนึ่งนะครับก็เลยลุงอยากใส่พื้นฐานในการเฮ็ดเกษตรของลุงที่เคยเฮ็ดมาก่อนเมื่ออดีตนะครับ ก็เลยมองเห็นว่ามันสามารถที่ จะพัฒนาให้มีรายได้ ถึงขั้นว่าอยู่ได้ได้นะครับ ก็บ่ได้คิดว่าสิเฮ็ดหลายนะครับพี่น้องการเริ่มต้นนะพี่น้องเด้อถ้าเราเริ่มต้นใหม่ๆน่ะลุงสมคิดก็บ่ได้คิดว่า สิเฮ็ดหลายเด้อพี่น้องก็เฮ็ดน้อยๆซะก่อนนะครับเฮ็ดกับป้าก็เฮ็ด คือคอนเซปต์ที่ผมตั้งใจทำตอนนั้นคือ ทำแค่พอทำได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องจ้างแรงงานนะครับ ก็เลยเฮ็ด ลองผิดลองถูกนะครับพี่น้องล้มลุกคลุกคลานอยู่บางครั้งก็ได้ผลผลิตบางครั้งก็อาจจะบ่ได้ผลผลิตปานใดก็ เอาตรงนั้นมาเป็นบทเรียนนะครับมาเป็นบทเรียนแล้วก็ เก็บเอาประสบการณ์ตรงนั้นนะครับมาพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ แล้วก็ ตอนแรกนะครับเฮ็ดแล้วก็ได้ผลผลิต เอาไปขายเราตั้งความหวังว่าอยากได้จักมื้อละ1,000 บาทนะครับเฮ็ดกับป้าสองคนครับ อยากหารายได้มื้อละ1,000 บาทเอาแค่พออยู่ได้นะครับเอาแค่พออยู่ได้ พอเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับ พอเฮ็ดไปเรื่อยๆเนี่ย เราสิรู้เทคนิคไปเรื่อยๆครับพี่น้องเราสิรู้เทคนิครู้วิธีการว่าเฮ็ดจั่งใดมันจะง่ายนะครับในการที่จะดูแลเรื่องวัชพืช เรื่องการ รดน้ำจั่งซี้นะครับ ตอนแรกลุงก็ยังบ่ทันรู้อิหยังคือกันนะครับพี่น้องก็ยังลองผิดลองถูกรดน้ำแบบใช้สายยางรด มันก็เมื่อยนะครับมันเมื่อยเด้อพี่น้องนะครับตอนเช้ามาก็ต้องมาลากสายยางนะครับรด สองคนกับป้าเมื่อยทีนี้เราต้อง ประยุกต์แล้วว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงเราจะทำระบบน้ำแบบไหนที่เราจะไม่ต้องเหนื่อยมากนะครับก็จนมาจบที่ว่าลุงใช้ระบบน้ำหยด โดยที่ระบบน้ำหยดของลุงนี่ครับมันบ่แม่นระบบน้ำหยดที่บางท่านจะเข้าใจว่า ต้องมีแท้งขึ้นไปบนหอคอยสูงๆ อันนั้นคือใช้แรงโน้มถ่วงของโลก อันนั้นเป็นโบราณแล้วนะครับทุกวันนี้เขาจะใช้ปั๊มแรงดันนะครับปั๊มสูบน้ำไม่ว่าจะเป็นปั๊มไฟฟ้าหรือเป็นปั๊มเครื่องยนต์นะครับสูบน้ำไปตามท่อเมนนะครับพี่น้องแล้วก็ เฮามีเทปน้ำหยด ต่อวาล์วเข้าไปแล้วก็ พอเราติดเครื่องไว้นะครับพี่น้องมันก็จะทำงานเองมันนะครับรดเองมันเราก็บ่ต้องยาก ตัดปัญหาเรื่องการรดน้ำไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ทีนี้ในเรื่องการกำจัดวัชพืช ลุงก็จะใช้เทคนิคในการ ลุงจะต้องมีเครื่องมือนะครับ โดยที่ลุงก็สิมีรถไถเดินตามคันหนึ่ง เอามาใส่ในสวนนะครับพี่น้อง คันเก่าๆ นั่นล่ะ ผู้ใดบ่มีก็หาซื้อเอารถมือสองที่สภาพพอใช้ได้ก็ได้นะครับพี่น้อง เพื่อประหยัดต้นทุนนะครับ ในการที่เรามาจะกำจัดวัชพืช ที่ลุงได้แนะนำไปหลายคลิปแล้วว่า ลุงจะใช้วิธีการไถกลบนะครับ คือตอนแรกตอนเราปลูกเราจะยังไม่ยกเป็นแปลงนะครับพี่น้อง เพราะว่าเราจะเหลือพื้นที่ไว้สามารถที่จะเอารถไถเดินตามเข้าไปแล้วก็ไถกลบได้ มันก็จะประหยัดเวลา 1 ไร่ลุงก็เฮ็ดกับป้าอยู่ประมาณบ่ถึงมื้อนะครับ 1 ไร่ใช้เวลากำจัดวัชพืชประมาณครึ่งวันก็เสร็จแล้วนะครับ อันนี้เขาเอิ้นว่าเทคนิคนะพี่น้อง เอิ้นว่าเทคนิค พอมีเทคนิคแล้วนะครับ เฮาฮู้จักวิธีการเฮ็ดจั่งใดมันจะเป็นทางลัดแล้ว เฮาก็ต้องฮู้จักเรื่องความขยัน เฮาจะต้องมีความขยันนะครับ ความขยันมันเกิดมาจากไสพี่น้อง บัดนี้ลุงสิมาเว้าถึงเรื่องความขยันนะครับพี่น้อง ต้องขยันขนาดใด ต้องขยันเบอร์ใดจั่งค่อยสิสามารถทำสวนในพื้นที่ถึง 3 ถึง 4 ไร่เนี่ย โดยที่ไม่จ้างแรงงานนะครับ ความขยันมันเกิดจากไสพี่น้อง ผมสิเว้าให้ฟังนะครับ คือตอนแรกลุงคิดว่าอยากได้มื้อละ 1,000 บาทเนาะพี่น้อง ทีนี้พอทำไปทำมาเราก็ได้จริงๆ นะครับ เราสามารถมีรายได้ถึงวันละ 1,000 บาท ตอนแรกนะครับ ตอนแรก ทีนี้ทำไปทำมาการที่เราจะหารายได้วันละ 1,000 บาท มันรู้สึกว่า เอ้ย มันชิวๆ นี่หว่า มันคือเราไม่ต้องทำอะไรเยอะ เพราะว่าเราเอาไปขายปลีกนะครับพี่น้อง ขายปลีกราคามันจะได้ราคาที่สูง ทีนี้ผักที่เอาไปขายนี่สิได้รายได้อยู่ 1,000 บาท มันแค่นิดเดียวเองนะครับ ทีนี้เราก็เลยมีความคิดว่า เอ๊ะ เราสามารถที่จะขยายได้นี่ ทำเยอะกว่านี้เราก็จะได้เยอะ ก็ค่อยๆ ขยายขึ้นพี่น้อง ขยายขึ้น พอเราขยายขึ้นนะครับ ผักที่เราเอาไปขาย มันเป็นผักที่สดๆ ออกจากสวนนะครับ สดวันต่อวันเนี่ย เราจะมีลูกค้านะครับ เราจะมีลูกค้าประจำแล้ว เราไปขายปลีก เรามีลูกค้าประจำ ฐานลูกค้าเราก็ขยายออก ทีนี้เราก็ขยายพื้นที่ ค่อยๆ ขยาย ค่อยๆ ทำไป คือความขยันมันจะเกิดจากว่าเรามีรายได้นะครับ จากเฮาได้มื้อละ 1,000 กลายเป็นมื้อละ 2,000 แล้ว เอ๊ะ ถ้าเฮาขยายขึ้นไปอีกล่ะ ถ้าเฮาขยายพื้นที่ออกไปจักน้อยๆ อีกอะ เราอาจจะได้ 2,500 จั่งซี้นะครับ มันจะเกิดแอคทีฟนะครับ สิมีเอเนอร์จีแบบอัตโนมัตินะครับพี่น้อง เฮาก็ค่อยๆ เฮ็ดไป มันจะมีความชำนาญขึ้นไปเรื่อยๆ นั่นแหละครับ จนพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ โดยที่เราสามารถที่จะมีรายได้เพิ่มขึ้น ขยายพื้นที่ได้เยอะขึ้น โดยเราใช้คนสองคนเท่าเก่า เพราะว่าเราไม่ได้ทำเยอะในครั้งแรกในทีเดียวนะครับ ค่อยๆ เฮ็ดไป หาประสบการณ์ไปเรื่อยๆ พี่น้อง บ่ว่าจะเป็นการปลูก การดูแลนะครับ แล้วก็การขายนะครับ ก็เป็น ประสบการณ์อย่างหนึ่งที่ลุงสมคิดเฮ็ดแบบว่าล้มลุกคลุกคลานนะครับ จนมาเห็นช่องทางในการทำกินนะครับ ก็ได้มาเผยแผ่นะครับ เอาประสบการณ์ตรงนั้นล่ะครับ มาเผยแผ่ บ่ว่าจะเป็นการปลูกการขายนะครับ บ่ว่าจะเป็นการเรื่องการตลาด ก็คือลุงก็บอก เคยบอกในหลายๆคลิปแล้วว่าลุงใช้โซเชียลนะครับ ในการโปรโมทว่าเรามีผักสดๆนะครับ ที่เก็บวันต่อวันเนี่ย ให้ลูกค้ามาซื้อกับเราได้ โดยใช้โซเชียลให้เป็นประโยชน์นะครับ นั่นล่ะพี่น้อง ก็ลองประยุกต์เบิ่งนะครับ เอาประสบการณ์ที่ลุงได้แนะนำเนี่ย เอาไปประยุกต์เบิ่งนะครับ คิดว่าทุกคนเฮ็ดได้นะครับ ลุงสมคิดทำได้ ทุกคนก็ทำได้นะครับ ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ ก็คลิปนี้ก็หวังว่าพี่น้องสิพอเข้าใจแล้วว่าลุงกับป้าเนี่ยเฮ็ดสองคนน่ะ โดยบ่ได้จ้างแรงงานเลยนะ เฮ็ดได้จั่งใด ก็คือค่อยๆเฮ็ดนั่นล่ะพี่น้อง ค่อยๆเริ่มจากเล็กๆนะครับ แล้วก็ค่อยไต่เต้าไปเรื่อยๆ โดยคอนเซปต์ของเราคือเราจะตั้งคอนเซปต์ไว้ว่าเราจะทำแค่พอทำได้ โดยไม่ต้องจ้างแรงงาน ทีนี้มาตรฐานของเรามันจะขยับขึ้นเองโดยอัตโนมัติ เราได้พลังงานบวกจากรายได้นะครับ รายได้ที่ถ้าเราเฮ็ดได้หลาย เราก็สิได้หลายจั่งซี้นะพี่น้อง มันก็ขยับขึ้นไปเรื่อยๆ ขยับขึ้นไปเรื่อยๆ เองโดยอัตโนมัตินะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้พี่น้องได้คิดหาวิธีว่าสิพัฒนาเจ้าของขึ้นไปจั่งใดจั่งใดจั่งใดนะครับ จั่งสิมีรายได้ที่ยั่งยืนในการเฮ็ดเกษตรนั่นเองนะครับ ก็คลิปนี้หวังว่าสิเป็นประโยชน์ให้พี่น้องบ่หลายก็น้อยนะครับ ขอบคุณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ